สวัสดีครับท่านผู้ชม BG Sport ขอนำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล J2 ของญี่ปุ่นนะครับ ในวันนี้นะครับพาทุกท่านมาดูกันที่เกมคู่ระหว่าง เอฮิเมะ FC นะครับเปิดบ้านพบกับเวกาตะเซนไดในส่วนของผู้บรรยายนะครับวันนี้อยู่กับผมธิรพัฒน์ นลำปาง และคุณธีรสารคงทองครับ
เรามาดูรายชื่อผู้เล่นเจ้าถิ่นก่อนเลยนะครับเอฮิเมะ FC ครับมาในระบบ 4-4-2 ครับมาฝั่งทีมเยือนครับระบบเดียวกันเลยครับ 4-4-2 ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ BG ได้ลิขสิทธิ์แล้วก็ถ่ายทอดสดให้กับทุกท่านได้ติดตามชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาละครับเกมคู่นี้เริ่มแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับเอฮิเมะบุกจากขวาไปซ้าย
จะเล่นกันได้ปลดปล่อยมากแค่ไหนนะครับกับการต้องเล่นแบกสถานการณ์ความกดดันขนาดนี้
ต้องชนะนะครับสำหรับทางเซนแล้วมีโอกาสยิงโอ้โหกดไม่ลงนะครับแม่เป็นดันแคนโอกาสยิงนะมีในช่วงไม่ถึง1นาทีแรกครับ ฟุกาซาวะ แล้วก็โอซากิวางยาวมีตัวสอดนะครับเอาละครับริกิมาซึดะ จังหวะสุดท้ายก็ทำได้ไม่ดีพอครับ
โอ้คือวิ่งสอดระหว่างเอ้า
เอา โอ้โหลูกนี้แม่ออกบอลพลาดนะครับโอ้โห แม่แล้ว ช็อตนี้น่าจะเป็นลูกล้ำหน้าครับยิง2ครั้งติดต่อกันของทางโซนิดะและจัดโต้ไม่สำเร็จด้วยนะครับแย่บอลกลับมาครับทางทานิโมโตะให้ไปทางขวามีพื้นที่แล้วครับโมเตงิยิงลูกนี้มุมแคบไม่ได้ครับติดเซฟทางฮายาชิ
โอ้นี่กะยิงยัดเสาแรกเลยครับโมเตกิครับแต่อย่างที่ฮายาชิยืนตำแหน่งดีครับ
พุ่งโรทันทีนะครับบอลอยู่ที่ทางคามาดะ คามาดะจ่ายเข้ากลาง นากาจิมะลงซัดไกลดูเลยครับโอ้โหปั่นลูกนี้ยังไม่พ้นซ้ำมุมมันแคบไปหน่อยนะครับแม่ไอรอน
โอ้โหทำได้ดีในจังหวะแรกครับแล้วตามซ้ำโดยเอรอนเกือบจะทำให้ทีมเยือนออกนำนะครับ ดูครับเจาะไม่ได้ก็ลองซัดไกลหน่อยครับทาง นากาจิมะครับยิงจะเข้าเสาแรกอยู่แล้วครับปัดมาได้แล้วเอรอนวิ่งมาจมูกไวมากครับจะยิงยัดเสาแรกเหมือนเดิมแต่ติดทางซึจิครับ
เอาละครับต้องดูว่าจะเปิดได้ดีแค่ไหนนะครับทางคามาดะ เปิดมาหล่นอยู่หน้าประตูบอลคุกคลิกแล้วโอ้โหหนึ่ง เรียบร้อยครับ1-0นะครับบอลตกพื้นก่อนนะครับการมงเช็ดของทางนากายามะครับทำให้ทางเซนไดขึ้นนำก่อนจนได้
ลูกเปิดของทาง คุโดะครับ โค้งมา โอ้โหแล้ว ต้องดูว่าบอลเนี่ยไปโดนใครครับ เป็นคามาดะนะครับที่เป็นคนลูกเปิดลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับ เปิดโค้งเข้าหาประตู สุดท้ายไปโดนหลังของนากายามะนะครับไม่ได้โขกด้วย
ดูอีกทีว่าโดนส่วนไหนอ่ะอุ้ย
อุ้ยเหมือนจะ ไหลหรือหลังเนี่ยแหละครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเป็นประตูของทีมเยือนไปแล้วครับออกนำ1-0ในช่วงนาทีที่ 45+5 เลยครับ
และผู้ตัดสินเองก็เป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกนะครับเวกัลตะเซนได บุกมานำเอฮิเมะ FC ไปก่อน1-0ครับ มาเซดวลกับทางยูเยชัน ไม่ฝืนนะครับคืนกลับมาเปิดไม่ขึ้นนะครับอ้าวแต่บอลถึงนะครับลูกนี้คืนกลับมาแล้วก็จ่ายไปทางขวาแล้วก็ยิงลูกนี้2-0เลยครับเอรอนโอ้โหต้องชมการประสานงานร่วมกันนะครับคนที่จ่ายไปให้เป็นทางนากาจิมะนะครับจ่ายตามช่องให้กับทางเอรอนยิงเข้าไป
ขึ้นเกมทางฝั่งขวาครับแล้ว เปิดมานะเปิดเรียดแล้วจังหวะบอลเนี่ยไปถึงทางโคเกะครับแล้ว ต้องชมโคเกะครับที่ดีต่อให้ทางนากาจิมะแล้วแปมาตรงพื้นที่ว่างให้เอรอนนะครับเก็บบอลได้กับตัวดีมากครับโคเกะ แล้วนากาจิมะก็ตาไวนะครับที่เห็นทางเอรอนยืนอยู่ตรงนั้นหมดสิทธิ์ที่ทางซูจิจะเซฟได้เลยครับ
เปิดมาหน้าประตูนะครับแล้วก็มงเต็มศีรษะเลยครับโอ้โหปัดลูกนี้บอลออกหลังนะครับทางซูจิลูกมงของซูงาตานะครับแต่ว่าหนีมือไม่พอ มาเสกให้ใกล้ๆที่คุโด วางมาด้านซ้ายเป้าหมายอยู่ที่ทางซูงาตะมงชงไปหน้าประตูแล้วก็เข้าชาร์จโอ้โหแม่ติดเซฟทางซูจินะครับลูกยิงของเอรอน เปิดแนวลึกแล้วโมซากิแม่นด้วยนะครับมงชงมาหน้าประตูแล้วก็ยังได้อยู่นะครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับโอ้โหไม่เข้ากรอบนะครับทางฟูนาชิ
โอ้ได้ลุ้นเลยครับจังหวะได้สับไกลของฟุนาฮาชิครับ
อิโจให้ย้อนกลับมาที่นากาจิมะง้างซัดเลยครับตำแหน่งดีครับทางซูจิ เนี่ยคือน่าจะได้รับคำสั่งจากกุนซือไม่ให้เปิดเข้ากลางแล้วนะครับเล่นอยู่แถวนี้แหละครับ กระชากเปิดมาจนได้เปิดแม่นด้วยนะครับโอ้โหแม่มงลูกนี้เกือบเป็น3-0เลยครับ <laughs> อูเมกิ
บทจะเอานี่ก็เกือบได้สกอร์ที่3เหมือนกันนะครับลูกเปิดมาของโฮเนวูให้อุเมกิ อยู่ดีก็กระชากเปิดซะงั้นครับแล้วก็โขกมาให้อุเมกิ
และผู้ตัดสินเองก็เป่าจบเกมการแข่งขันแล้วครับก็เป็นเวกาตะเซนไดครับที่เอาชนะในแมตช์นี้ไป2-0ครับ
ก็เซนไดได้ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลังเลยนะครับจาก Masato Nakayama ในนาทีที่ 45+5 ครับและอีกหนึ่งลูกจากเอรอนครับในนาทีที่ 49